จากกรณีที่เรือหลวงสุโขทัยประสบอุบัติเหตุเรือเอียง 60 องศาขณะลาดตระเวนอยู่บริเวณแบริ่ง 090 ระยะ 20 ไมล์ทะเลจากท่าเรืออำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำให้มีน้ำทะเลบางส่วนได้ไหลเข้าเครื่องไฟฟ้าผ่านท่อไอเสียข้างเรือจนเครื่องใช้ไฟฟ้าดับเครื่องจักรใหญ่หยุดทำงานเป็นเหตุให้ไม่สามารถควบคุมเรือได้น้ำเข้าภายในตัวเรืออย่างรวดเร็วจนทำให้เรือนั้นเอียงและอับปางใต้ทะเลเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมนั้นล่าสุดที่หน้ากองบัญชาการกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยจำนวน 54 นายที่รอดชีวิตได้เดินทางด้วยรถบัสของกองทัพเรือจำนวน 2 คันจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถึงจังหวัดชลบุรีโดยมีพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการพร้อมด้วยนายทหารผู้บังคับบัญชาตลอดจนเพื่อนและครอบครัวมารอรับและให้กำลังใจต่างโผเข้าอบกอดกันด้วยความดีใจเมื่อพบหน้ากันโดยผู้บัญชาการกองเรือยุทธการได้กล่าวและต้อนรับด้วยความอบอุ่นก่อนที่จะมีครอบครัวมารับและแยกย้ายกันกลับบ้านพักทำให้ขณะนี้มีผู้ประสบเหตุเดินทางโดยเครื่องบินของกองทัพเรือมาถึงพื้นที่สัตหีบจำนวน 6 นายส่งเข้ารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือและเดินทางโดยรถบัสของกองทัพเรือจำนวน 54 นายรวมแล้ว 60 นาย